สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับหมอดูในตำนานนะครับ ในช่วงวันที่ 17 ตุลาจนถึงประมาณ 16 พฤศจิกาครับผมลัคนาราศีธนูในแบบของ Dire Mother 13 Ghost นะครับผมรูปน่ากลัวออกมาเรียบร้อยแล้วครับนะอันนี้จะเป็นสายสว่างนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าลัคนาราศีธนู Dire Mother นั้นจะมีคำทำนายว่าอย่างไรนะครับ ในช่วงนี้เอง 10 ตุลาปี 2563 จนถึงประมาณ 16 พฤศจิกายนนะครับ ดาวอาทิตย์เองเป็นดาวอาทิตย์ที่เป็นนิจนะครับ ย้ายเข้าสู่ในเรือนของลาภะนะครับผม จริงๆแล้วถ้าสมมุติเราบอกว่าเราจะตีความว่าดาวอาทิตย์คือเรื่องของการงาน ความมีเกียรติ ความรับผิดชอบ ถูกไหมครับ ย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนของลาภะ มันต้องเป็นลาภในเรื่องของการงาน ลาภในเรื่องของการที่จะไปได้มาจากในเรื่องของการที่เรามีเกียรติ มีคนยกย่อง ถูกไหมครับ มีความรับผิดชอบ เราเริ่มทำงานมาตั้งแต่ช่วงที่ดาว อาทิตย์เองอยู่ในเรือนของสุภะย้ายลงมาที่อยู่ในเรือนของกัมมะในเดือนที่แล้ว เราทำงานหนักมาตลอดถูกไหมครับ พอเราทำงานหนักมาปุ๊บ เดือนนี้เราก็ควรจะได้เป็นลาภะใช่ไหมควรจะได้ลาภผลจากการที่เราได้ทำงานหนักมาใช่ไหมครับ แต่ปรากฏว่าดาวอาทิตย์เองในเดือนนี้เนี่ยเขาติดตำแหน่งเป็นนิจมาด้วย อย่างที่บอกครับผมว่าอาทิตย์เป็นนิจนั้นหมายความว่าญาติมิตรล้วนเบียดเบียน อาภัพยศถาบรรดาศักดิ์นะครับ แล้วก็ผู้อุปถัมภ์ไม่ยั่งยืนนะครับ เพราะฉะนั้นงานที่ได้เข้ามา อาจจะเป็นงานอะไรที่คุณแบบว่าไม่อยากจะทำ ไม่อยากที่แบบเอาไปให้คนอื่นได้ไหมเอาความรับผิดชอบนี้ไปให้คนอื่นได้ไหมทำไมจะต้องเบียดเบียนให้ฉันต้องทำงานแบบนี้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกครับว่าดาวมันเสียนะครับ มันเป็นดาวอาทิตย์ที่นิด ยังไงทนทำไปก่อนนิดนึง ถือว่ามันเป็นลาภที่ไม่พึงประสงค์ เป็นลาภที่เหลือจากสิ่งที่เขากินเหลือกินขว้างอะไรประมาณนี้มาแล้วนะครับ แต่ยังไงเนี่ยมันเข้ามาในเรือนที่ดีของเรา บางทีเราอาจจะต้องมองวิกฤตให้เป็นโอกาสนะ ตรงนี้เราอยากจะสอนให้คุณว่าไหนๆดาวอาทิตย์คือเรื่องของการงาน ความรับผิดชอบ ความมีเกียรติ ถูกไหมครับ แต่มาเป็นนิดมาแบบเบียดเบียนมาแบบไม่ได้ใช่อย่างที่เราตั้งใจ ไม่ใช่แบบที่เราที่แบบว่าเฮ้ยมันควรจะ ทำงานมาตั้งหนักหนาแล้วมันควรจะได้อะไรที่แบบว่าเต็มเม็ดเต็มหน่วยหน่อยนึงนะครับ แต่ทำไมมันเป็นนิดละมันเร็วสามต่ำช้าทำไมมันได้นิดเดียวนะครับ มองย้อนกลับไปดูสถานการณ์โลกดีกว่าเนาะเราก็ต้องมองย้อนกลับไปว่าสถานการณ์โลกตอนนี้ คนก็ต้องทำงานหนักมากขึ้น ค้าขายนู่นนี่นั่นต่างๆนานาก็ได้ผลประโยชน์ที่น้อยถอยลงมาถูกไหมครับ เพราะนั้น ได้ดีกว่าไม่ได้นะครับถ้าผมพูดอย่างนี้คือได้ดีกว่าไม่ได้ลองมองแบบว่าโลกสวยนิดนึงเนาะมองโลกสวยนิดนึงโอ้โหในขณะที่คนอื่นเขาตกงานกันมีหลายๆอย่างที่กำลังจะตกงานหลายๆบริษัทกำลังตกงานปิดงานย้ายฐานไปอยู่เวียดนามเพราะเรื่องวุ่นวายต่างๆนานาอะไรอย่างเงี้ยเรื่องของความไม่เจริญของประเทศเราอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมก็ถือว่าอ่ะ ก็โอเคอ่ะก็พออ่ะ ทนทนหน่อยนะครับประมาณนั้นนะประมาณนั้นดีกว่าไม่ได้แล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวเดือนหน้าอาทิตย์จะกลายเป็นวินาศเนาะไม่รับเดือนนี้แล้วจะไปรับเดือนไหนจริงไหมเพราะนั้นเดือนนี้ได้อะไรเข้ามาเท่าไหร่ก็เก็บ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 นะครับ157นะครับโยกเข้าหาลัคนาด้วยเป็นศักดินาเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานแต่เป็นอาทิตย์นิดใช่ไหมก็อย่างที่บอกครับว่ามันน่าจะมีเรื่องของตำแหน่งการงานอาจจะไปสมัครงาน แล้วปรากฏว่าไม่ได้งานที่อยากต้องการไม่ได้สมัครงานเลยแต่ได้งานที่แบบว่าไม่อยากต้องการได้ความรับผิดชอบที่แบบว่าเอาไปทำเยอะๆเอาไปทำเยอะๆเป็นลาภที่ไม่พึงประสงค์เข้ามา อะไรประมาณนี้ได้ไหมได้นะครับอาทิตย์มันคือตอนเช้าอาทิตย์นิดมันน่าจะกลางคืนโอ้โห ทำงานตั้งแต่เช้ายันค่ำเนาะประมาณนั้นได้ไหมได้อยู่นะครับเพราะพฤหัสก็พักเสาร์ก็พักเราก็เลยมีความรู้สึกว่าโอ๊ยเหนื่อยนะเหนื่อยใจเหลือเกินเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้บางทีเราก็จะกลายเป็น7-1อยากจะโวยวายอยากจะรุนแรงถูกบ้านบางทีพฤหัสเป็นเรื่องของปัญญาเป็นเรื่องของความจู้จี้ขี้บ่นมันย้ายมาพักปุ๊บเราก็บอกเหนื่อยก็ไม่รู้จะพูดอะไรอะไรอย่างเงี้ย15ผู้ใหญ่สนับสนุนแต่เป็นผู้ใหญ่สนับสนุนให้เราได้บางสิ่งบางอย่างที่เราไม่ได้ต้องการนะครับเพราะนั้นเป็นศักดินาแต่เป็นศักดินาที่เป็น1นิด5พักเสาพัก มันไม่สมบูรณ์แบบเลยเพราะฉะนั้นถ้าจะถามว่าจะเปลี่ยนงานตอนนี้ควรเปลี่ยนไหม คุณตอบเองนะครับเมื่อดาวมันเสียขนาดนี้ควรเปลี่ยนไหมเนาะทนได้ทนไปก่อนดีไหมถ้ามีงานใหม่แล้วคิดว่าเป็นอะไรที่แบบว่าต้องไปทำงานที่แบบว่า แก้ไขปัญหาแล้วคุณเก่งในเรื่องของการแก้ไขปัญหาโอเค อาจจะทำได้จริงป่ะเพราะอาทิตย์เป็นนิดชาวบ้านเขาดีไปหมดแต่เอาปัญหามาให้เราเป็น10ใช่ไหมเป็น10เป็นงานเบื้องหลังที่ต้องคอยแก้ปัญหาคอยตามเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวต่างๆนานาถามว่าถ้าคุณเป็นคนที่ทำงานในสายนี้มาอยู่แล้วเนี่ยรับไหมอาจจะรับก็ได้ใช่ไหมสมมติคุณเป็นพวกพยาบาลก็ดีพยาบาลเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวหรือป่ะหรือเป็นคนที่แบบว่าต้องคอยตามเก็บงานทุกสิ่งทุกอย่าง อย่างเงี้ยถือว่ามันเป็นงานของคุณอยู่แล้ว รับเข้ามาก็ถือว่าดีไปจริงไหมประมาณนั้นลองคิดดูลองแบ่งประเภทของงานดูดาวพุธเองนั้นอยู่ในเรื่องของกัมมะเป็นเรื่องของดาวพุธที่เสิร์ช 4 เรื่องของการเจรจาการค้าขายการสื่อสาร ดาวพุธเองมีตำแหน่งเป็นเกษตรบดีและมหาอุดถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นก็เจรจาค้าขายสื่อสารเป็นดาวพุธที่ย้ายเข้ามา รู้สึกเป็นดาวพุธพักนะครับ เป็นดาวพุธพักอยู่ในเรือนของกัมมะ ก็อาจจะแบบว่าพูดเรื่องเก่าๆ พูดเรื่องที่เคยคุยกันมาแล้ว คิดแต่เรื่องเดิมๆ วางแผนในเรื่องเดิมๆ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าเป็นพุธพัก แต่ว่ามีตำแหน่งเป็นเกษตรบดีและมหาอุด เพราะนั้นก็ต้องขายของเก่า ทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องเก่าๆ ทำอะไรที่มันเคย พักโปรเจกต์ไปยกกลับขึ้นมาทำประมาณนี้ได้ไหม ได้นะครับผม ดาวศุกร์เองอยู่ในเรือนของสุภาพความสุขความเจริญความคิดเนาะ ในเรื่องของการเงินความรักเรื่องของการวางแผนนะครับ ถือว่าดาวศุกร์นั้นดีอยู่นะครับ ในเรื่องของการเงินความรักการวางแผน มีเรื่องของการที่แบบว่าจะต้องไปวางแผนให้ใคร จะต้องคิดว่าจะต้องหาเงิน หรือวางแผนในเรื่องของความรักอย่างไรนะครับ ประมาณนั้นเนาะดาวอังคารเองตกอยู่ในเรือนของพันธุใช่ไหมครับ เรื่องที่เราจะต้องวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องที่บ้าน การเดินทางไปนู่นไปนี่ แต่พอดีว่าเป็นอังคารที่พักตั้งแต่ 9 ตุลาจนถึงประมาณ 27 ธันวานะครับ ก็เลยทำให้คุณเองอาจจะอยู่บ้านนิ่งๆ ไม่อยากจะทำอะไรนะครับ หรือมีเรื่องที่อยากจะไปนู่นไปนี่ แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่ได้ไป อังคารพันธุเป็นเรื่องของบริวารของคนที่บ้าน อังคารย้ายมาจากอะไร และย้ายมาจากวินาศนะครับ ในดวงของดวงเกษตรบดีนะครับ เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีเรื่องอะไรที่เราจะต้องเข้าไปช่วยเหลือคนในบ้านแบบไหนแบบที่ ปัจจุบันทันด่วนได้ไหม เพราะดาวเกตไปกระตุ้น ไปโยกเข้าหาดาวอังคารถูกไหมครับ ดาวเกตอยู่ในเรื่องของกดุมภะแปลว่าเรื่องของไอเดียสร้างสรรค์เรื่องของการที่คุณเองอาจจะแบบว่ามีไอเดียที่จะทำนู่นทำนี่ต่างๆนานา หรืออาจจะมีเรื่องของการใช้เงินแบบปัจจุบันทันด่วนขึ้นมา ปัจจุบันทันด่วนเพื่อที่ทำอะไร เพื่อที่จะไปลุยช่วยเหลือคนที่บ้านนั่นเองนะครับ ก็เป็น 39 ถามว่าจะมีเรื่องของการเงินเข้ามาได้ไหม ได้ แต่ในอีกครั้งหนึ่งก็มีเรื่องของการเงินที่ต้องเสียไปได้ไหม ได้เช่นเดียวกัน มันได้มาจากอะไร มันได้มาจากเรื่องของดาวพุธที่อยู่ในเรือนของกัมมะนะครับ ได้มาจากดาวพุธที่อยู่ในเรือนของกัมมะ ได้มาจากดาวอังคารที่อยู่ในเรือนของพันธุที่เราจะขยันเดินทางขยันที่จะทำงานใช้ไอเดียที่สร้างสรรค์ แต่มันจะเสียจากอะไร เสียจาก 5 7 ที่อยู่กับตัวเรา เสียจาก 8 ที่อยู่ในเรือนของอริเรื่องวุ่นวายของคนรอบข้างของตัวเราที่เราไปวุ่นวายกับเขาเป็น 4 9 แล้วก็ 8 วุ่นวายมากมายจนเกินไป อยากจะคิดอยากจะทำอะไรต้องทำให้ถึงที่สุด มันก็เลยทำให้เราเหมือนกับว่าไม่ปล่อยวางอ่ะ พอเราไม่ปล่อยวางปุ๊บ ต้องนู่นนี่นั่นต่างๆนานาเอาให้สุดซอยสุดถนนไปเลยปรากฏว่าเสียทรัพย์นะครับก็ต้องระวังไว้นิดหนึ่ง9กระดุมพระมีเกณฑ์ได้เงินมีเกณฑ์เสียเงินมีไอเดียสร้างสรรค์ไปกระตุ้นพันธุเรื่องของคนที่บ้านไปกระตุ้นต่อที่อลิเนาะเพราะนั้นบางทีก็วุ่นวายมากจนเกินไปก็เกิดความการสร้างศัตรูเกิดขึ้นได้ดาวราหูอยู่ในเรือนของอลินะครับ เราบอกเลยว่าดาวราหูเองเนี่ยเป็นดาวราหูนิจราหูเองแปลว่าความเมาเมาความลุ่มหลงถูกไหมครับแล้วเป็นราหูนิดเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องของคนใกล้ตัวเห็นแก่ตัวคดีความเกี่ยวกับบ้านและที่ดินแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของการหูเบาการเชื่อคนง่ายพอคุณเชื่อคนง่ายคุณหูเบา คุณก็เลยสร้างศัตรูขึ้นมาให้กับตัวเอง ได้ไหมได้นะครับตรงนี้ต้องระวังไว้นิดนึงเนาะอุปสรรคเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางได้ไหมอุปสรรคเกี่ยวกับเรื่องของรถยนต์รถเสียได้ไหมเพราะว่าราหูเป็นนิจนะครับราหูเป็นนิจตกอลิราหูแปลว่ารถใหญ่เนาะแล้วก็มีอังคารพันธุรถมาเฉียว รถเล็กมาเฉียวรถใหญ่ของคุณประมาณนี้ได้ไหมได้นะครับแล้วก็ทำให้ไฟแตกเพราะว่าเป็นอาทิตย์นิดไม่มีไฟถูกไหมไฟแตกนะครับเลยต้องเสียเงินเป็นเกตเพื่อที่จะไปเพิ่มไฟให้เขาประมาณนั้นนะ57ก็อยู่ในลัคนาของตัวเองตัวเองก็อาจจะเป็นคนที่มีคนมาสนับสนุนคุณนะครับทั้งผู้ชายและผู้หญิงแต่ตอนนี้ดาวพฤหัสและดาวเสาร์เป็นดาวพักทั้งคู่เลยเมื่อเขาพักทั้งคู่เขาก็อาจจะเฉยๆต่อคุณดาวอะไรที่ทับลัคนาของคนนั้นเช่นดาวเสาร์อาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้มีคู่ครองนะครับเพราะนั้นเสาร์ย้ายเข้ามาทับมีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนที่เป็นคู่ครองของเราดาวพฤหัสเองเป็นผู้ใหญ่ที่จะเข้ามา เป็นคู่ครองของเราได้เช่นเดียวกันแต่พอ5กับ7มาอยู่ด้วยกันโอ้โห สุขอยู่ในเรือนของสุภาพสวยเลือกได้ไม่รู้จะเลือกใครดีจริงไหมจ๊ะแอนอาร์เร่ นะเพราะนั้นก็เลยไม่รู้จะเลือกใครดีซ้ายก็ดีขวาก็ดีอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมได้อยู่นะจ๊ะได้อยู่เนาะเพราะนั้นบางทีเองเนี่ยมันเป็นลักษณะของการที่มีคนสองคนเข้ามา หรือถ้าไม่ใช่คนสองคนเข้ามามันกลายเป็นลักษณะของการที่มีความแตกแยกมีความบาดหมางเกิดขึ้นได้ระหว่างคนสองคนที่มาทับตัวเราอย่างเงี้ยนะครับเป็นแบบนี้ก็ได้ตัวเราเอง57ก็ต้องระวังในเรื่องของความบาดเจ็บนะความบาดเจ็บเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับเรื่องของราหูได้ไหมได้นะครับก็เรื่องเกี่ยวกับ อวัยวะบางด้านล่างนะเนาะอวัยวะเพศหรือว่าสืบพันธุ์อะไรประมาณนี้มีการผ่าตัดได้ไหมได้เพราะมฤตยูอยู่ในเรือนของปุตตะมฤตยูแปลว่าพวกซีดใช่ไหมครับแล้วย้ายมามีนวางอยู่ในเรือนของลาภะแล้วเป็น057โยกเข้ามาหาเราอาจจะมีเกณฑ์ที่จะต้องผ่าตัดเกี่ยวกับพวกซีดเกี่ยวกับพวก พังผืดเกี่ยวกับเรื่องของพวก เนี่ยประมาณนี้ได้ไหมได้นะครับแต่ก็อาจจะไม่ได้รุนแรงอะไรเพราะว่าเป็น57ที่พักนะครับประมาณนั้นมฤตยูอยู่ในเรือนของปุตตะนั้นคือเรื่องของบริวารอาจจะเป็นเรื่องของการที่คุณเองอาจจะ เนี่ยมฤตยูย้ายเข้ามาลาภะด้วยนะวางมีเกณฑ์จะตั้งครรภ์ได้ไหมได้คนลัคนาราศีธนูก็มีเกณฑ์ที่จะตั้งครรภ์ได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วตั้งครรภ์เนี่ยก็คือตัวเองก็ต้องผ่าคลอดเพราะว่าเป็น057ถ้าในช่วงที่คลอดนะใครที่คลอดในช่วงนี้เนี่ยอาจจะเป็นการผ่าคลอดเพราะว่าเป็น570ถูกไหมครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการบรรเทาเรื่องของความบาดหมางออกไปก็เลยไปผ่าคลอดซะจบหรือกลายเป็นการตัดชิ้นเนื้อเพื่อที่จะไปตรวจสอบว่าเอ๊ะฉันเป็นมะเป็นซีดเป็นนั่นเป็นนี่หรือเปล่าหรือแมมโมแกรมหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ได้อยู่เหมือนกันนะครับประมาณนั้น57อยู่ในลัคนาบางทีก็เราก็อาจจะเครียดมากจนเกินไปรู้สึกบาดหมางต่อทุกสิ่งทุกอย่างมากจนเกินไปตรงนี้ต้องระวังไว้ให้ดีนะครับต้องระวังไว้ให้ดีนะครับดวงในเดือนนี้ในเฟสที่1เป็นแบบนี้ไปดูต่อในเฟสที่2ครับผมเมื่อในเฟสที่2ก็คือในช่วงนี้แหละครับเพราะว่าตั้งแต่24ตุลาคมที่เข้ามาเนี่ยจนถึงประมาณ18พฤศจิกาที่จะถึงเนี่ยนะครับดาวศุกร์เองย้ายเข้ามาเป็นนิจในเรือนของกัมมะนั้นเราต้องบอกว่า จะต้องระวังเรื่องของการมีบุตรแล้วเลี้ยงยากระวังเรื่องของการที่แบบว่าการเงินไม่มั่นคงเรื่องของปัญหาเรื่องของความรักปัญหาเรื่องของการเงินนะครับแล้วมันไปอยู่ในเรื่องของกัมมะเพราะฉะนั้นต้องวางแผนในเรื่องของการใช้เงินวางแผนในเรื่องของการคบหาให้ดีนะครับมีบุตรเลี้ยงยากก็อาจจะมีปัญหาของตอนนี้ที่เกิดขึ้นก็ได้ในเรื่องของสงครามระหว่างเจเนอเรชันนะครับที่เกิดขึ้นเพราะนั้นบางทีก็ต้องระวังไว้นิดนึงก็แล้วกันเนาะศุกร์ย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนของกัมมะก็ถือว่าเป็นเรื่องของการวางแผนการเงินวางแผนในเรื่องของความรักนะครับอย่าใช้เงินจนตัวเกินไปอย่า ทะเลาะกันในเรื่องของความรักก็แล้วกันนะไปต่อที่เฟส3ครับดาวพุธครับย้ายเข้าสู่ในเรือนของลาภะละถือว่าดาวพุธเสิร์ชดี4พฤศจิกาจนถึงประมาณ25พฤศจิกาที่จะถึงนี้อีก3วันดาวพุธเป็นเรื่องของการเจรจาการสื่อสารเป็นเรื่องของการค้าขายนะครับแล้วเสิร์ชเข้ามาแบบรวดเร็วย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนของลาภะด้วยถือว่าคนลัคนาราศีธนูจะค้าขายได้ดีนะครับช่วง4พฤศจิกาจนถึงประมาณ25พฤศจิกา มีเทศกาลอะไรขายพวกนั้นแหละครับเนาะลอยกระทงก็ไปแล้วใช่ปะ ฮาโลวีนก็ไปแล้ว คริสต์มาสยังมาไม่ถึงนะครับไม่รู้จะขายอะไรดีช่วงนี้ก็เจรจาค้าขายเนาะคำพูดเราได้ลาภประมาณนั้นนะครับแต่ก็ต้องระวัง 1-4 ในเรื่องของการทำสัญญาด้วยเพราะว่า4มันรวดเร็วอาจจะตกปากรับคำเกี่ยวกับเรื่องของการทำสัญญาในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานแบบรวดเร็วนะครับตรงนี้ก็คอยดูอยู่นิดนึงก็แล้วกันว่า สิ่งที่จะเข้ามาเนี่ยมันเป็นสัญญาที่ดีกับเราหรือเปล่านะครับเพราะว่ามันเป็นอาทิตย์นี้อาจจะถูกเบียดเบียนคือเหมือนกับให้เซ็นสัญญาอะไรที่แบบว่าเราต้องเสียเปรียบประมาณนี้นะครับ ก็ระวังไว้นิดหนึ่งเพราะว่าดาวอาทิตย์ยังเป็นนิจอยู่และดาวพุธนั้นเรื่องของการเจรจาการสื่อสารการค้าขายดีนะครับ 4-5 ก็เรื่องของการย้ำคิดย้ำทำทำในเรื่องเดิมๆพูดในเรื่องเดิมๆขาย sales talk เรื่องเดิมๆ 4-7 คือการคุยเรื่องของผลประโยชน์นะครับถือว่าโอเคอยู่นะเสียแค่ดาวอาทิตย์ดวงเดียวที่ต้องระวังการทำสัญญาเท่านั้นเองไปต่อที่ในเฟสที่4ครับดาวพฤหัสเองจากที่เขาอยู่ในลัคนาของเรา1ปีโดยประมาณนะครับ14พฤศจิกายนจนถึงประมาณ8พฤศจิกายนปี64เขาจะย้ายขึ้นไปอยู่ในเรือนของกดุมภะลัคนาราศีมังกรนะครับก็ไปอยู่ในเรื่องของการเงินไปอยู่ในเรื่องของสิ่งที่ติดตัวมานะครับแล้วมีตำแหน่งเป็นนิจด้วยเราบอกว่าพฤหัสเป็นนิจเนี่ยหมายความว่าเจรจาไม่เข้าหูนะครับแล้วก็ดูที่แบบว่าทำอะไรที่ผิดระเบียบดูมีอีโก้สูงมากๆดูแบบปัญญาทึบดูแบบชอบทำอะไรที่ผิดระเบียบมีทิฐิเยอะเอาว่างั้นเถอะนะครับเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีธนูเอง ในปีหน้าเองพฤหัสมันมาจากตัวคุณตัวคุณน่ะมันเป็นเกษตรบดีแต่ก่อนเคยจู้จี้ขี้บนแต่ก่อนเคยรักสันโดษย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนของกดุมภะอาจจะแบบจู้จี้ขี้บนรักสันโดษแต่ออกมาในแนวทางที่แบบว่าไม่สนใจใครนะครับไม่สนใจใครตัวฉันตัวกูของกูอะไรประมาณนี้นะครับเพราะนั้นก็ไม่ยึดไม่เอาใจเขามาใส่ใจเราบางทีตรงนี้ก็อาจจะเป็นข้อเสียก็ได้นะครับพฤหัสแปลว่าสติปัญญาพฤหัสแปลว่าความรู้ความรู้ที่เป็นนิจอาจจะต้องเปลี่ยนมาใช้พฤหัสที่เป็นนิจ รู้ไหมครับพฤหัสเป็นนิจคืออะไรใช้สาย dark ครับผมเนาะบางทีคุณเคยเป็นคนที่เป็นธนูเป็นคนที่แบบใช้พฤหัสเกษตรบดีใช้ความรู้ที่เคยร่ำเรียนมาใช้ความรู้ที่แบบว่าอยู่ในสายที่เป็นบวกมาตลอดพอพฤหัสย้ายมาเป็นนิจกดุมภะละ บางทีอยากจะแก้ปัญหาอะไรบางทีมันต้องใช้ความ dark เข้ามาด้วยนะครับมันต้องใช้ความ dark เข้ามาด้วยใช้ความที่แบบว่า เห็นก็ได้เห็นกับตัวเข้ามาเห็นประโยชน์ของเอาเป็นว่าเห็นประโยชน์ส่วนตัวของเราเป็นที่ตั้งดีกว่าเนาะจะได้ดูไม่แบบดูไม่ร้ายแรงจนเกินไปนะครับประมาณนั้นเนาะเพราะนั้นก็ ตีความแบบนั้นหรือเราจะตีความเกี่ยวกับพฤหัสเป็นเรื่องของผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือพฤหัสเคยทับตัวเราย้ายเข้ามากดุมภะก็พฤหัสก็ยังคอยช่วยเหลือเราในเรื่องของการเงินแต่เขาอาจจะมีข้อแม้ว่าคุณอยากจะได้เงินแบบนู้นคุณจะอยากได้เงินแบบนี้คุณจะต้องมีข้อแม้ที่จะต้องไปแลกเปลี่ยนกับเขาเพราะต้องทำตามใจเขาประมาณนั้นยังไงเราก็ถือว่าพฤหัสเองเนี่ยอยู่ในเรือนของกดุมภะถือว่าอยู่ในเรือนที่ดีนะครับไม่ได้เสียหายอะไรเพียงแต่ว่าพฤหัสอาจจะมีความทิกกี้มากกว่าที่มันควรจะเป็นนะครับตรงนี้ต้องระวังไว้นิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับก็เรียบร้อยครับผมในแบบธรรมดาธรรมดานะครับไปดูเรื่องของการงานแบบหน้าไพ่กันหน้าไพ่เองเนี่ยตอบว่าเป็น Nine of Cups นะครับก็คือเป็น9ถ้วยเรื่องของการงานเนี่ยเขาบอกว่าคุณเองเนี่ยมีทุกสิ่งทุกอย่างดีพร้อมอยู่แล้วอยู่ในหีบสมบัติแต่คุณเองเนี่ยกำลังล่องเรือไปเรือลำนี้เนี่ยก็ผ่าพายุผ่าลมผ่าคลื่นที่รุนแรงลองทอดสมอ ทิ้งลงไปในทะเล แล้วให้เรือมันหยุดนิ่ง แล้วลองชั่งใจตัวเองดูว่าทุกวันนี้การงานของคุณเป็นยังไง พึงพอใจแล้วหรือยัง ถ้ามันพึงพอใจแล้ว แล้วใช้ความสามารถของตัวเองที่มีประโยชน์มีความรู้แล้ว ก็ สงบนิ่ง จงพอใจในสิ่งที่ตัวเองมี จงพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีความรู้ แล้วก็ใช้ประโยชน์จากสิ่งนั้นน่ะให้เป็นประโยชน์มากที่สุด อย่าไปวอกแวก อย่าไปแบบว่า เฮ้ย คนนู้นได้งานใหม่ คนนี้ได้งานใหม่ คนนี้แบบว่า มันไปทำให้เราแบบว่าเสียสมาธิอะไรเงี้ย บางทีเขาบอกว่ามัชฌิมาปฏิปทาใช่ไหม หรือว่าการที่เราพึงพอใจในสิ่งที่ตัวเองเรามีอยู่แล้ว บางทีบางคนตอนนี้ตกงานด้วยซ้ำ เนาะ กับคุณเองมีงานอยู่ดีๆอยู่แล้ว คุณรู้สึกว่า เฮ้ย ไม่พึงพอใจว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงงาน ลองกลับไปคิดดูนะว่า ชีวิตของคุณเป็นอย่างไรที่ผ่านมา ตอนนี้อาจจะดีกว่าชาวบ้านเขาที่เขาตกงาน ถูกไหมครับ เรือลำนี้จะต้องท่องลำนาวาต่อไปนะครับ ฝากเกี่ยวคลื่นลมแรงแสลงใจใช่ปะ เกี่ยวคลื่นต่างๆนานา ลมพายุมาก็มาเยอะแยะมากมาย ดีเปรสชันระดับ 5 เนาะ พาเมล่าบาวเดนก็มากันเรียบร้อยนะครับ เพราะนั้นก็ต้องระวังไว้นิดหนึ่งเนาะ ก็อย่างที่บอกครับ เรือเล็กไม่ควรออกจากฝั่งนะ ประมาณนั้น ไปดูต่อที่เรื่องของการเงินครับ การเงินเองของคุณเนี่ยเขาบอกว่าเป็นยังไงเอ่ย การเงินของคุณเองเป็น Two of Six of Cups นะครับ เป็น 6 ถ้วย 6 ถ้วยเองเขาก็บอกว่ามันเป็นลักษณะของการย้อนกลับไปสู่ในอดีตนะครับ เป็นเรื่องของการที่จะได้ไปรวมกวนไปเจอพี่น้อง หรือการใช้อดีตที่ผ่านมาเนี่ยเป็นประสบการณ์เพื่อที่จะสร้างสิ่งที่มันดีขึ้นนะครับ จะเห็นว่านางกะโหลกตัวนี้นะครับ เขาก็พยายามที่จะประคองถ้วย ทุกใบให้อยู่รอดเหมือนกับเป็นการ balance โอ้น้ำอย่ากระชอกนะจ๊ะ อะไรประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นการเงินของคุณเองคนลัคนาราศีธนูเองอย่างที่บอกครับผมว่าราหูอยู่ในเรือนอริศุกร์อยู่ในเรือนของกัมมะเป็นนิจเนาะใช้จ่ายเงินต้องระมัดระวังนะครับ 11 11 กำลังจะมาแล้วนะครับ ปิด เนาะปิดมันซะปิดมันซะ11 11 จะมาแล้ว แล้วมันต่อด้วย 12 12 นะจ๊ะ นะเป็นเรื่องของความรักจ้ะเรื่องของความรักเองเขาบอกเป็น magician นะ ก็ถือว่าความรักสามารถที่จะเล่นแร่แปรธาตุนู่นนี่นั่นต่างๆนานาได้ เพราะฉะนั้นความรักของคุณยังถือว่าดีอยู่นะใครที่มีความรักนะครับใครที่มีความรัก5กับ7ทับลัคนาใช่ไหมครับแม้ว่าเขาจะพัก6จะย้ายมาเป็นนิจในกรรมะหนักนิดเอาเบาหน่อยเอาใบให้กันเนาะไม่ใช่เช่นการสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่าง การเอาสีข้างถ่ายการที่เอาหูไปนาเอาตาไปไล่ตีความแบบนี้ได้ไหมได้นะครับเพราะนั้นคุณเองสามารถปรับตัวกับเรื่องของความรักได้ในเรื่องของสุขภาพครับใบสุดท้ายสุขภาพนั้นเป็น Queen of Wands นะครับถือว่าในเรื่องของสุขภาพเองอ่ะจริงๆอ่ะไม่ค่อยมีอะไรมากมายเท่าไหร่เพราะว่าดาวที่เสียเนี่ยมันก็อาจจะเป็นดาวอริก็คือราหูดวงนี้นะครับแล้วก็ดาว57ที่อยู่ในลัคนานะครับเพราะฉะนั้นก็ระวังไว้นิดนึงก็แล้วกัน ส่วน Queen of Wands เองเนี่ยเขาบอกว่าเป็นราชินีคทาใช่ไหมครับ ราชินีคทาเองเนี่ยเขาความสามารถพิเศษของเขาเนี่ยคือเรื่องอะไรครับ ก็คือเรื่องของความฉลาด ความที่เขาอย่างรู้นู่นนี่นั่นต่างๆ นานาอยู่แล้ว เขามีเสน่ห์เขาฉลาด เขามีอีโก้สูงเขาน่ารักใช่ไหมครับ เขาถือเทียนแบบนี้แปลว่ามีสิ่งที่เขาจะนำทางในเรื่องของสุขภาพ เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพอะไรใด ๆ ทั้งสิ้น คุณก็สามารถที่จะแก้ปัญหาของคุณได้ ดอกไม้สีแดงนะครับ เสื้อสีแดง แล้วก็หน้าตาสวยๆแบบนี้ ก่อนที่จะตายหน้าตาคงจะสวยสะมากมายนะครับ เพราะฉะนั้นถือว่าสุขภาพไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ นี่คือคำทำนายเกี่ยวกับเรื่องของลัคนาราศีธนูในช่วงของ 17 ตุลาจนถึง 16 พฤศจิกายนครับ สวัสดีครับ